สวัสดีค่ะ วิชาประวัติศาสตร์ชั้นป สอง นะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรคะการลำดับเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของเรานะคะหรือการศึกษาความเป็นมาในอดีตของครอบครัวของเรานะคะครูบอกแล้วว่าในการที่เราอยากรู้เรื่องที่มีมาก่อนที่เราเกิดหรือตอนที่เราเด็กๆเป็นยังไงเราต้องใช้วิธีอะไรบ้างคะสอบถามใช่ไหมคะถามบุคคลในครอบครัวอยากรู้เรื่องหมู่บ้านก็ไปถามผู้ใหญ่บ้านหรือคนแก่ในบ้าน อยากรู้เรื่องอนุสาวรีย์เรื่องอ่าสิ่งก่อสร้างเช่นอยากรู้เรื่องประวัติไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะก็ไปถามคนเฒ่าคนแก่ในบ้านเขาก็สามารถบอกเล่าให้เราฟังได้นะคะแล้วเราก็สามารถเอามาเล่าเพื่อนให้ฟังได้นะคะโดยใช้คำบอกช่วงเวลานะคะให้ถูกต้องนะคะไม่ใช่พูดกลับไปกลับมาจนเวียนหัวเหมือนครูสุนิสานี่พูดกลับไปกลับมาเพราะว่าสอนหลายห้องนะคะเวียนหัวไหมคะอ่านะคะวันนั้นเราให้ทำแบบฝึกหน้าสิบหกใช่ไหมคะ ที่บอกว่าทะเลอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งจำได้ไหมลูกนะคะส่วนใหญ่แล้วนักเรียนจะทำได้หมดเลยเก่งมากอันนี้ครูชื่นชมเลยนะคะทำได้แสดงว่าลูกตั้งใจฟังตั้งใจเรียนนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการดีมากๆนะคะแล้วนอกจากเรื่องเราที่เรารู้ในอดีตนอกจากเราสอบถามแล้วเราอาจจะอ่านจากบันทึกหรือเรื่องราวก็ได้หรือดูจากสิ่งของเครื่องใช้เช่น อะไรคะดูของใช้สมัยก่อนเออมันมีกระต่ายขูดมะพร้าวอ้าวแสดงว่าเมื่อก่อนอ่าปู่ย่าตายายหรือแม่ของเราตอนสาวๆตอนวัยรุ่นต้องนั่งขูดมะพร้าวเป็นแม่เบี้ยเลยนะคะหรืออ่ามีที่สำหรับอะไรคะอุปกรณ์ในการหาปลาที่สานด้วยไม้ไผ่หรือทำด้วยอวน เราก็คิดได้เลยว่าอ๋อสมัยก่อนอ่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราก็ เคยหาปลาเคยจับปลามาอาจจะจับมากินจับมาขายก็แล้วแต่หรืออาจจะมีเครื่องมือเกษตรจอบมีดพร้าอะไรเนี่ยเราก็สามารถรู้อ๋ออ่าบ้านเราเมื่อก่อนเขาก็ทำการเกษตรหรือเดี๋ยวนี้ก็ยังทำอยู่ใช่ไหมคะนอกจากนั้นภาพถ่ายใช่ไหมคะภาพถ่ายตอนเราเด็กๆมีไหมคะนอนแก้ผ้าลูกไข่ตรงเตงตรงเตงมีไหมเออนะคะนอนลูกไข่กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกมีไหมคะนั่นแหละเราได้รู้ว่าอ๋อสมัยก่อนเนี่ยทำไมเราหล่อขนาดนี้ ใช่ไหมคะทำไมเราตัวอ้วนท้วนขนาดนี้แม่เลี้ยงเรามาดีจังเลยนะคะภาพถ่ายก็บอกเรื่องราวของเราได้เหมือนกันนอกจากนั้นก็มีเอกสารที่ทางราชการออกให้เรานะคะเอกสารที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้เรารู้รายละเอียดมากมายเกี่ยวกับตัวเราก็คืออะไรคะลูกสูติบัตร เป็นหนังสือรับรองการเกิดของบุคคลในสูติบัตรจะมีอะไรบ้างคะมีแน่นอนเลยอันดับแรกเมื่อคนเราเกิดมาสิ่งแรกที่จะได้ก็คือเลขประจำตัวประชาชนเป็นเลขกี่หลักคะเป็นเลขสิบสามหลัก นะคะแล้วขอให้ลูกจำไว้เลยว่าเลขบัตรประชาชนเลขสิบสามหลักนี้ไม่สามารถเปลี่ยนได้ออกให้ครั้งเดียวใช้จนตาย นะคะแล้วแต่ละคนก็มีเลขเดียวไม่ซ้ำกัน ถ้าซ้ำปั๊บจะกลายเป็นสองคนตัวเราไม่ใช่เราทันทีเลยนะคะนั่นคือเลขสิบสามหลักไออื่นเปลี่ยนได้หมดแม่ชื่อเด็กหญิงเหมือนครูนี่แม่ตั้งชื่อสุนิสาครูไม่ชอบครูเปลี่ยนได้ไหมคะได้ครูอาจจะไปเปลี่ยนเป็นชื่อสุสุนิสาวดีรัศมีดาราก็ได้ใช่ไหมคะแต่เลขสิบสามหลักที่ทางการทางกรมการปกครองออกครูไม่สามารถเปลี่ยนได้ นะคะอ่าอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรคะวันเดือนปีเกิดของเราเปลี่ยนแปลงได้ไหมคะไม่ได้เหมือนกัน นะคะบางคนเนี่ยฉันอยากเกิดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์เหลือเกินนะคะจะได้เกิดในวันแห่งความรัก เราเปลี่ยนไม่ได้ลูก นะคะวันเกิดเลขสิบสามหลักเปลี่ยนไม่ได้ส่วนชื่อตัวเองนามสกุลนี่เปลี่ยนได้เลย นะคะโดยเฉพาะผู้หญิงพอแต่งงานแล้วอาจจะไปใช้ของสามีก็ได้หรือเดี๋ยวนี้ก็ให้ใช้ของตัวเองนะคะนอกจากนั้นในสูติบัตรจะบอกวันเดือนปีเกิดเป็นเดือนไทยๆเช่นเกิดสิบห้าค่ำเดือนหกปีมะเมียปีมะแม่อะไรก็ว่าไป นะคะลองไปดูนะคะว่าใครเกิดปีอะไรมีชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแม่วอกการะกาจออุ่นนั่นคือปีไทยไปดูที่ว่าที่เราเกิดพศสองพันห้าร้อยเท่าไหร่เนี่ย เป็นปีไทยเรียกว่าปีอะไรอันนั้นในสูติบัตรเรามีทำไมเราได้รู้แล้วที่อยากรู้มากที่สุดอยากรู้ไหมคะว่าตอนเล็กๆอ่ะเราตัวขนาดไหน นะคะดูตรงไหนคะดูในสูติบัตรเหมือนกันว่าน้ำหนักแรกเกิดเท่าไหร่ นะคะมาดูที่ว่ากี่กรัม นะคะ หนึ่งพัน กรัมเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมนะคะในสูติบัตรจะบอกไว้ สามพันห้าร้อย กรัม สองพันแปดร้อย กรัมนะคะให้ลูกดูว่าถ้า สองพัน กว่านี่แสดงว่าสองกิโลกว่าแล้วลูกคิดดูแต่ อะไรบ้างสองกิโลตัวเท่าลูกแมวได้ไหมตัวเท่าขวดน้ำโค้กได้ไหมเห็นไหมคะแม่เราเลี้ยงเราตั้งแต่สองกิโลจนเดี๋ยวนี้ยี่สิบกว่ากิโลสามสิบกว่ากิโลแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะกับแม่ต้องกตัญญูต้องไม่พูดหยาบต้องพูดจาดีๆเพราะว่าถ้าไม่มีแม่จาก สองพันห้าร้อย กรัมหรือสองกิโลกว่าจะมีมาถึง ยี่สิบสามสิบ กิโลเดี๋ยวนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะฉะนั้นกับแม่พูดดีๆเมื่อรู้อดีตของตัวเองแล้วก็ต้องทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะนอกจากสูติบัตรแล้วก็จะมีทะเบียนบ้านถูกไหมคะทะเบียนบ้านก็คือแต่ละคนคนทุกคน นะคะต้องมีทะเบียนบ้านมีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งบ้านหลังนั้นจะเป็นบ้านเช่าบ้านญาติบ้านตัวเองก็ได้ไม่เป็นไรแต่เราจะต้องสังกัดบ้านหนึ่งหลัง ย้ายได้ไหมคะได้ไปแจ้งย้ายที่อำเภอได้เลยนะคะมีเลขบ้านมีรหัสบ้านมีชื่อผู้อาศัยนะคะมีวันเดือนปีเกิดมีเลขสิบสามหลักเหมือนกัน นะคะนั่นคือเอกสารที่ทางราชการออกให้ นะคะนอกจากนี้นะคะการรู้ประวัติของเราก็อาจจะสอบถามแล้วใช่ไหมคะดูเอกสารแล้วดูเครื่องใช้แล้วดูรูปถ่ายแล้ว อันนี้เข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นลองถามดูแม่ตอนเด็กๆหนูซนไหม แม่ตอนเด็กๆหนูมีผมไหม นะคะบางคนเห็นรูปตัวเองตายแล้วทำไมตอนเด็กๆหนูไม่มีผมเลย ทำไมตอนเด็กๆเนี่ยหนูดูเหมือนกับแมงพลัดเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นให้ดูอดีตของตัวเองนะคะในในหน้าสิบหกนี่ลูกก็ทำมาเสร็จแล้วนะคะในหน้าสิบเจ็ดนะคะ นะคะในเรื่องของทะเบียนบ้านก็ทำมาถูกต้องของใครที่ผิดครูก็ แก้ไขไปให้แล้วในเรื่องของสูติบัตรก็เหมือนกันนะคะ สูติบัตรทำให้เราทราบข้อมูลเยอะแยะเลยรายละเอียดของเรามากมาย พ่อแม่ของเรา พ่อแม่บางคนนี่ไม่รู้นะพ่อแม่ตัวเองชื่อจริงว่าอะไร พ่อฉันชื่อไข่แดง แม่ฉันชื่อหนูนิด แต่พอถามว่าชื่อจริงของพ่อของแม่ชื่ออะไรไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นเรียนเรื่องนี้แล้วไปหาหลักฐานมาดูซิว่าแม่ของเราชื่อนางสาวอะไรนางอะไรพ่อของเราชื่อนายณเดชน์ไหมแม่ของเราชื่อนางสาวยาย่าไหม นะคะไปหาดูกันนะคะแล้วก็หน้าสิบเก้าตอนที่สี่นะคะอ่านเหตุการณ์ที่กำหนดและเรียงลำดับเหตุการณ์โดยใส่หมายเลขลงในเส้นเวลา นะคะหน้านี้ นะคะลูกบางคนทำมาแล้วนะคะแต่บางคนไม่มาทีไม่ทำมาทีเพราะฉะนั้นวันนี้ทำด้วย นะคะมะนาวเกิดที่โรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลอะไรล่ะ นะคะมะนาวเกิดปีไหน นะคะข้อที่สองปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่มะนาวเรียนชั้นปสอง นะคะหมายเลขสองจะอยู่ ตรงไหน นะคะ นะคะจะมีข้อหนึ่งสองสามสี่ห้าให้ลูกใส่ลำดับว่าข้อหนึ่งอ่ะเป็นลำดับที่เท่าไหร่ ข้อสองเป็นลำดับที่เท่าไหร่ข้อสามเป็นลำดับที่เท่าไหร่ข้อสี่เป็นลำดับที่เท่าไหร่ข้อห้าเป็นลำดับที่เท่าไหร่ นะคะทำไมถึงไม่รู้ นะคะมะนาวเกิดปีไหนลูกก็ต้องรู้ว่าปีห้าสี่มะนาวเรียนชั้นปสองปสองอายุกี่ปีคะแปดปีเพราะฉะนั้นมะนาวเกิดพศเท่าไหร่เอาแปดไปลบจากปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ก็จะรู้ว่ามะนาวเกิดปีไหน ใช่ไหมคะอันนี้บูรณาการกับคณิตศาสตร์ด้วยบางคนทำมาแล้วคนที่ไม่ทำทีก็ขอให้ทำนะคะแล้วคนที่ทำมาแล้วนะคะวันนี้มาทำแบบฝึกหน้ายี่สิบกับยี่สิบเอ็ด นะคะ การเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของครอบครัวตนเองทำให้นักเรียนรู้สึกอย่างไร นะคะถ้าต้องการทราบเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของครอบครัวควรสอบถามจากใคร สิ่งใดไม่มีบอกในสูติบัตรอันนี้ดีมากนะคะแล้วสัปดาห์หน้าคุณครูจะมาเฉลยพร้อมกับอธิบายประกอบเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะทำหน้าที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ถ้าใครทำหน้าสิบเก้าซึ่งครูตรวจไปแล้วก็ไม่ต้องทำซ้ำนะคะทำหน้ายี่สิบกับยี่สิบเอ็ดเป็นการทบทวนความรู้แล้วสัปดาห์หน้าครูสุนิสาจะมาเฉลย นะคะแล้วเราก็จะได้สอนซ้ำกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ทุกวิชาที่เรียนนะคะลูกมีความจำเป็นเหมือนกันจำเป็นเท่าเทียมกัน นะคะเรียนเสร็จแต่ละวิชาคุณครูมอบหมายให้ทำงานอะไรในแบบฝึกหรือใบกิจกรรมลูกก็ทำให้เสร็จในชั่วโมงนั้นหรือถ้าไม่ทันจริงๆนะคะอาจจะต่อช่วงบ่ายกลางคืนหรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้แต่ให้เสร็จภายในอาทิตย์นั้นเพราะว่าถ้าลูกทำไม่เสร็จเวลาจะค้นงานนะคะมันจะค้นยากในไลน์กลุ่มเพราะว่าคุณครูทุกคนนะคะเขาก็จะส่งส่งส่งตามลำดับของเขาและบางทีก็อาจจะมีการโต้ตอบมีข้อความมากมายทำให้เรารื้องานเก่าๆได้ยากเพราะฉะนั้นคุณครูแนะนำว่าเมื่อฟังคลิปหรือดูคลิปหรือฟังการสอนของวิชาไหนจบแล้วนะคะคุณครูสั่งให้ทำวิชาอะไรลูกหยิบมาทำเลยนะคะแล้วเราจะกลายเป็นคนไม่มีงานค้างสบายใจนอนเล่น ติ๊กต็อก ได้เลย นะคะแล้วทำนะคะวันนี้หน้าที่อะไรคะสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแต่ถ้าคนที่ทำหน้าสิบเก้าแล้วก็ทำเฉพาะยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดแล้วสัปดาห์หน้าเรามาเฉลยกันนะคะสำหรับวันนี้ นะคะดูแลตัวเองอ้อขออีกนิดหนึ่งเวลาส่งงานให้ลูกเขียนชื่อชั้นเลขที่ใส่ในใบงานก็ได้ลูกใส่ในข้างล่างนี้ได้เลยชื่อเด็กหญิงอะไรเลขที่เท่าไหร่ห้องไหนใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะไม่เป็นไรเขียนกับดินสอมานะคะแล้วให้ทำแบบนี้ทุกครั้งแล้วก็ให้ส่งมาแนวตั้งอย่าส่งมาแนวนอนเป็นไงครับพอส่งมาแนวนอนครูสุนิสาก็ต้องเอียงตาดูตาจะหลีคอจะแข็งแล้ว นะคะแล้วเจอกันใหม่ นะคะสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ดูแลตัวเองนะคะแล้วก็อย่าค้างงาน สวัสดีค่ะ